สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ที่นี่และทางบ้านทุกท่านนะครับผมพุทธิพัชร์ ธันยาธรรมนนท์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตยานนาวานะครับ ก่อนอื่นจะเล่าเรื่องผมนะครับ อดใจไม่ได้ขออนุญาตเล่าเรื่องเพื่อนๆสกที่ทำงานมาตลอด10 เดือนที่ผ่านมานะครับคนแรกนะครับขอเล่าเรื่องของน้องวินสกที่เป็นโอป้าแห่งสภากทมนะฮะน้องวินนะครับเชิญข้างหน้านิดนึง นะครับ สุดหล่อของเรานะครับ ทำไมผมถึงอยากเล่าเรื่องน้องเอกวิน นะครับขอบคุณครับนะครับสกวินคนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักการเมืองคืออะไร การรู้จักหน้าที่และเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน เขาได้ทำอะไรเขาได้เดินลงทุกตอกทุกซอกทุกซอย ถามประชาชนว่างบประมาณภาษีของท่านอยากทำอะไร นะครับ ถ้าเขาไม่เดินเขาจะไม่ทราบสิ่งที่เขาได้กลับมาคือการทำถนน ราชเทวีมีการทำถนนใหม่ราชเทวีมีการทำทางเข้าชุมชน แต่เขาไม่ลืมที่จะหาความปลอดภัยให้ประชาชนเขาให้เขต ซื้ออุปกรณ์ดับเพลิงเพื่อให้พี่น้องชุมชนป้องกันไฟไหม้ครับ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอยากรู้จักไปรู้จักลึกๆนะครับ คนต่อไปที่ผมจะพูดถึงคือสกโต้ง สกโต้งบางนานะครับเชิญสกโต้งบางนาครับ น้องเล็กสุดแห่งสภากรุงเทพมหานครอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ อุดมการณ์ชัดเจนทำงานชัดเจนเพราะอะไร น้องโต้งเคยเล่าผมฟังว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นสกเขตบางนา เขาเดินลงถนนอุดมสุขเขาเห็นผู้พิการต้องเข็นรถเข็นวีลแชร์บนถนน ผมถามเขาก็บอกผมว่า ทำไมฟุตบาทไม่สามารถใช้ได้จริงทำไมฟุตบาท ในถนนอุดมสุขต้องให้คนมาใช้บนถนน สกต้องเดินจากถนนอุดมสุขไปออกศรีนครินทร์ พบปัญหาจุดกีดขวาง 482 จุด อุดมสุขเส้นสั้นๆนะครับ 482 จุด วันนี้คน บางนาต้องดีใจ สกต้องผลักดันงบประมาณเปลี่ยนฟุตบาทอุดมสุขเรียบร้อย อีกเรื่องหนึ่ง ขอยาวนิดนึง สกต้องอยู่สมัยตอนโควิด โรงพยาบาลบางนาเป็นโรงพยาบาลเล็กๆในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งไม่สามารถรับผู้ป่วยโควิดได้ วันนี้คนบางนาดีใจครับสกต้องผลักดันงบประมาณโรงพยาบาลบางนาเพิ่มศักยภาพใหญ่ขึ้นแล้ว นะครับขอบคุณครับ ไปต่อไม่ได้เลยคันนี้โอเค สุดท้ายนะครับก็ ขึ้นมาแล้วก็พูดถึงตัวเองบ้างนิดนึงนะท่านนะก็ผมสก.ท็อปยานนาวานะครับก็อยู่พระราม3ท่านรู้จักถนนพระราม3ไหมครับ เป็นถนนที่แย่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ท่านรู้ไหมถนนพระราม3มี12กิโลเมตร6กิโลเมตรเป็นของยานนาวา ใน6กิโลเมตรมีหลุมวางสายไฟ78หลุม ทุกหลุมทรุดบ้างฝาท่อไม่สนิทบ้าง ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ท่านฟัง ปลายปีที่แล้ว มีลุงคนหนึ่ง ขับรถจากยานนาวาเพื่อกลับบ้านที่บางคอแหลม
รู้กันแล้วใช่ไหมว่าขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวจะ
จักรยานยนต์ลงฝาท่อล้มหัวฟาดพื้น ทุกวันนี้พิการนะครับ สิ่งที่เราทำคืออะไรวันนี้เรามาเป็นสก.คนที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนต้องรับผิดชอบ การนำสายไฟฟ้าลงดินของการไฟฟ้านครหลวงถ้าประชาชนเดือดร้อนทั้งทรัพย์สิน และชีวิต การไฟฟ้าต้องจ่าย ทุกวันนี้ต้องรับผิดชอบแล้วครับ ต่อมาถนนทรุดท่านเห็นไหมครับถนนทรุด ทุกๆหลุมเลยเดี๋ยว5นาทีทรุดเดี๋ยวอีก500เมตรทรุด เป็นถนนที่ทรุดเยอะที่สุดในกรุงเทพมหานคร ก่อนหน้าที่ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก เดี๋ยวก็ปิดถนนซ่อม7วันซ่อม1เดือน วันนี้สก.ท็อปอยู่ยานนาวาซ่อมครับคืนเดียวเสร็จเลย นะครับ เรื่องสุดท้ายอยากจะฝาก ประชาชนนิดนึงในฐานะประธานคณะกรรมการรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมของกรุงเทพมหานครนะครับอย่างที่พี่ทิมพูดพี่ทิมบอกเขาเป็นเหยื่อของฝุ่น ถามว่าปัญหาฝุ่นที่เกิดจาก กรุงเทพมหานครการแก้ปัญหาของกรุงเทพมหานครทุกวันนี้คืออะไร หยุดงาน ปิดโรงเรียนใส่แมสอยู่บ้าน มันถูกต้องเหรอครับ ทุกวันนี้สก.พรรคก้าวไกลร่วมกันร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เปลี่ยนรถเมล์ที่สร้างฝุ่นมลพิษให้เป็นรถ EV ภายใน7ปี ร่างข้อบัญญัติกำลังจะเข้าในปีหน้า ท่านจะในเดือนหน้าที่จะถึงนี้หลายคนพูดว่า จะทำได้จริงเหรอ ก็ใช่ครับ เพราะสมาชิกสภากรุงเทพมหานครไม่เคยยื่นข้อบัญญัติเพื่อประชาชนมาเลย22ปี เราเป็นสก.ก้าวไกลชุดแรกที่เข้ามาและเปลี่ยนกรุงเทพมหานคร สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนได้คือเปลี่ยนยานนาวาของผม ถ้ายานนาวาเปลี่ยนได้กรุงเทพมหานครเปลี่ยนได้ วันนี้คนกรุงเทพเปลี่ยนกรุงเทพได้ประเทศไทยก็เปลี่ยนได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะบอกทุกคนว่าผลงานทั้งหมด ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เพราะอะไร สิ่งสำคัญที่สุด คือประชาชนให้โอกาสพวกผมเข้าไปทำงาน เพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งล่าสุดครั้งนี้ต้องเลือกใคร ไม่ได้ยินเลือกใคร เลือกใคร เชิญครับขอบคุณครับขอเชิญเนิร์ดบางซื่อครับ